ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน สี่ คู่ครับหยิบยกกันขึ้นมาวันนี้คัดกันมาวันนี้ สี่ คู่นะครับสี่คู่ประกอบไปด้วยทางด้านของคู่แรกครับเป็นทางด้านของซิกิริสนะครับเจอกับทางด้านของกาลาตาซารายนะครับคู่นี้เนี่ยซิกิริสผ่านรอบแรกมานะครับมาเจอกับทางด้านของกาลาตาซารายในรอบที่สองนะครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของ เอช เจ เค เฮลซิงกิครับเจอกับทางด้านของโมครับเตะกันห้าทุ่มนะครับสองคู่นี้เตะกันเร็วนะครับสองคู่นะครับอีกสองคู่เป็นทางด้านของรัสเซียครับนะครับสองคู่เตะกันสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นทางด้านของโลโคโมทีฟมอสโกครับวันนี้เจอกับทางด้านของอูราลนะครับอีกหนึ่งคู่ครับคู่ดึกเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับเต็งแชมป์ในรายการนี้นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอาห์หมัด กรอซนี่นะครับทั้งหมดสี่คู่ครับวันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับให้ไว้ทั้งหมดห้าคู่นะครับคู่แรกเป็นทางด้านของไวกิ้ง เอฟ เค ครับเจอกับทางด้านของอาเลซุนนะครับหัวตารางเจอท้ายตารางแบบนี้นะครับเปิดราคามาแพงทีเดียวครับหนึ่งลูกไหลไปที่ลูกครึ่งควบสองเลยนะครับคู่นี้ทีเด็ด วี พี ให้รองไปที่อาเลซุนนะครับแต่หน้าช่องของเราเนี่ยอยู่กับไวกิ้งนะครับคู่นี้ก็แบ่งหูกันไปนะครับทางด้านของใครที่ตามหน้าช่องก็ได้หูไปข้างนึงครับใครตาม วี พี ก็ต้องเสียหูไปข้างนึงครับคู่สองครับไปกันที่ซิรูสกับมอลบี้นะครับคู่นี้มันกันทีเดียวมีถึงห้าประตูครับซิริอุสเนี่ยตามไล่ตามตีเสมอได้ถึงสองครั้งแต่สุดท้ายครับมอลบี้เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับคู่ต่อไปครับนอร์ทแลนด์กับทางด้านของวีบอกคู่นี้ขาดทีเดียวนะครับอย่างที่ได้เรียนไว้ในคลิปที่แล้วนะครับมาตามนัดครับเปิดมาครึ่งแรกมีสามประตูครับนอร์ทแลนด์นำไปสองประตูต่อหนึ่งครึ่งหลังมาบวกอีกสองลูกครับชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งก็จังหนับรับตังกันไปแบบเต็มๆนะครับอีกสองคู่ที่เหลือครับเป็นทางด้านของไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเคปลาวิดเจอกับ เค เอ อคูเรลี่นะครับครึ่งแรกมีสามประตูนะครับคู่นี้มีถึงเจ็ดลูกนะครับเสียวไส้กันทีเดียวครับทางด้านของ เค เอ อคูเรลี่มาได้ลูกที่สี่ในช่วงท้ายเกมครับก่อนหมดเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับชนะไปสี่ประตูต่อสามคู่นี้ให้ต่อไว้ที่ เค เอ คูเรลี่นะครับก็จะนำรับตังกันอีกหนึ่งคู่นะครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของฮับนาเยตูนะครับเจอกับทางด้านของฟิลเคียนะครับฮับนาเยตูยังไม่ฟื้นนะครับเปิดราคามาครึ่งควบลูกไหลลงเหลือราคาปอปอเท่านั้นราคาไหลแรงแบบนี้ครับไปบอลลองชัดเจนนะครับแต่คู่นี้หน้าช่องเนี่ยให้ไว้ก่อนตั้งแต่ราคาครึ่งควบลูกแล้วนะครับให้ฮับนาเยตูไว้ก็ต้องยอมรับกันไปนะครับราคาไหลค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวใครตามราคาก็จังนับรับตังกันได้อยู่นะครับในคู่นี้นะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านนักลงทุนท่านไหนที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ที เด็ดของเรานะครับก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับใน ไลน์ แอดของเราครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับมีทีเด็ด วี พี รวมถึงทางด้านของบอลสเต็ปนะครับมีแบบเนื้อเนื้อเน้นๆแบบนี้นะครับให้กันทุกวันนะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับใน ไลน์ แอดของเราวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบที่สองนะครับเป็นทางด้านของซิกิลิสครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของกาลาตาซารายนะครับของแข็งทีเดียวนะครับในวันนี้คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับผลงานล่าสุดของซิกิลิสนะครับในลีกลิทัวเนียนะครับชนะชูดูว่ามา สี่ศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผ่านทางด้านของทีมลำมานะครับทั้งสองนัดนัดแรกในบ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ นัดที่สองเนี่ยชนะสองประตูต่อหนึ่งครับในลีกเนี่ยเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องผลงานดีต่อเนื่องนะครับสถิติสิบทางด้านของกาลาตาซารายบ้างนะครับอุ่นเครื่องมาสี่นัดติดนะครับผลงานนัดล่าสุดไปเจอกับทางด้านของสวมการ์ดแพ้มา สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอกับออสเตรียเวนนาไป หนึ่งหนึ่ง ชนะทางด้านของคิสวาด้านะครับสองประตูต่อศูนย์แพ้ให้กับเฮาซิตี้ครับสามประตูต่อสี่ถือว่าในการอุ่นเครื่องยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางด้านของกาลาตาซารายเนี่ยจะใช้ตัวเล่นยังไงนะครับกับแผนยังไงเพิ่งเปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับไปดูราคากันต่อเลยครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของกาลาตาซารายนะครับเปิดราคามาแพงทีเดียวครับหนึ่งลูกเต็มน้ำลบสิบครับทางด้านของซิกิลิสน้ำเกือบลบสิบนะครับ ศูนย์จุดแปดเก้า สกอร์สูงไปกันที่สองลูกครึ่งน้ำขาวนะครับคู่นี้สกอร์สูงก็น่าสนใจนะครับสองลูกครึ่งเหยียบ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 นะครับก็ประมาณสามลูกก็น่าจะพอไหวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านซิกิริสนะครับผ่านรอบคัดเลือกรอบแรกมาเนี่ยสะดุดมาด้วยนะครับแต่ก็ยังผ่านมาได้นะครับในบ้านถือว่ายังพอดูดีอยู่ยังมีความหวังอยู่นะครับที่จะเข้าไปถึงรอบแบ่งกลุ่มนะครับทางด้านกาลาตาซารายก็เป็นเจ้าเก่าอยู่แล้วนะครับที่เล่นบอลยุโรปบอลถ้วยนี้เนี่ยต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ต้องมาเจอของแข็งกันตั้งแต่รอบที่สองเลยครับคู่นี้ครับในบ้านของซิกิลิสนะครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับยันแน่นอนนะครับทางด้านของกาลาตาซารายจากดูฟอร์มที่อุ่นเครื่องมานะครับยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่บอลมาตรฐานทีมเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ต่อมาค่อนข้างที่จะแพงคู่นี้เนี่ยเหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านซิกิลิสนะครับไม่อยากจะปล่อยให้แพ้ในบ้านในนัดแรกแบบนี้แน่นอนครับเล่นกันระวังตัวกันซะส่วนมากเลยครับในครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังก็ต้องมาดูว่าการแก้เกมของทั้งคู่เนี่ยใครจะดีกว่ากันนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านมีมุมที่จะทำเงินได้มากกว่านะครับหนึ่งลูกเต็มเนี่ยถ้าแพ้ก็น่าจะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกเลยครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเสมอก็กินเต็มครับให้รองไปที่ซิกิริสดีกว่านะครับรอกินเต็มกันในครึ่งหลังละกันนะครับในคู่นี้ครับให้รองที่ซิกิริสครับราคาหนึ่งลูกเต็มครับไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านของ เอช เจ เค เฮลซิงกิครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโมนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดโมชนะไปนะครับในการอุ่นเครื่องย้อนไปไกลทีเดียวนะครับปี สองพันสิบห้า นู่นเลยนะครับอาจจะนับไม่ได้แล้วนะครับผลงานของเฮลซิงกิครับนัดล่าสุดเอาชนะของเอเวสมาได้ หนึ่งศูนย์ ในบอลลีกนะครับของฟินแลนด์ในรอบแรกเนี่ยเอาตัวรอดมาได้ก็คือชนะทางด้านของลาเน่นะครับในบ้านเนี่ย หนึ่งศูนย์ เกมเยือนไปเยือนเนี่ยแพ้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มาได้ ลูกผีจับยัดแหละครับตามตีเสมอได้ สองสอง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีจบเกมก็เข้ารอบมาได้นะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับลาตินะครับ ศูนย์หนึ่ง มาดูทางด้านของโมบ้างนะครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับเข้ามาเล่นอ่าเข้ามาเล่นในรอบนี้เลยนะครับได้ wild card มาเหมือนกาลาตาซารายนะครับนัดล่าสุดผลงานเนี่ยชนะถล่มชาร์ปบอก ศูนย์แปด ไปถึง ห้าหนึ่ง ในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนวาเลนกาชนะได้ถึง สี่ศูนย์ ครับชนะชาร์ปบอกชนะ เอส เค บานนะครับสองนัดรวมกันก็เก้าลูกนะครับสามนัดรวมกันหนึ่งโหลพอดีนะครับที่ยิงได้เกมรุกอย่างดีเลยนะครับทางด้านของโมราคาของคู่นี้ครับเป็นทางด้านของโมครับเปิดราคามาแพงทีเดียวนะครับครึ่งลูกน้ำบวกสิบนะครับครึ่งควบลูกน้ำไม่เต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าหก เกือบน้ำลบสิบนะครับเอ็นเอียงมาทางด้านของโมอย่างชัดเจนนะครับบอลต่อวันนี้เนี่ยน้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับคู่นี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านเฮลซิงกิฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะแผ่วนะครับตัวเล่นหลายตัวยังไม่ลงตัวเท่าที่ควรนะครับทางด้านของโมดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับถึงแม้ว่าจะเตะบอลในลีกนะครับยังไม่ท่องยุโรปแต่ก็ยังเชื่อว่าครับนัดนี้ครับโมน่าจะมีลุ้นที่จะเก็บชัยชนะในนัดแรกได้เยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อไปที่โมครับราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังกันในคู่ที่สองครับไปต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นทางด้านของรัสเซียครับบอลถ้วยนะครับโลโคโมทีฟมอสโกนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอูราลนะครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับโลโคโมทีฟมอสโกชนะไปสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของอูราลไป สองสอง ครับอูราลมาเยือนในฤดูกาลปีที่แล้วนะครับชนะได้ถึงสี่ประตูต่อสองเดือดกันทีเดียวมีใบแดงด้วยนะครับฝั่งละใบก่อนหน้านั้นก็ชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเจอกันมาสิบนัดเนี่ยโลโคโมทีฟมอสโกชนะได้มากกว่าครับชนะได้ในบ้านนะครับห้านัดเสมอกันสามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับอูราลชนะได้สองนัดก็เป็นนัดเกมเยือนสองปี ล่าสุดนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดครับต่างคนต่างต่างทำเงินกันไปนะครับคู่นี้ออกสามหน้านะครับทางด้านของโลโคโมทีฟมอสโกชนะไปห้าครับอูราลชนะไปห้าครั้งนะครับในการทำเงินสกอร์สูงสี่ครับสกอร์ต่ำหกสำหรับคู่นี้สามนัดล่าสุดเป็นสกอร์สูงครับยิงเกินสามลูกนะครับยิงเยอะสุดก็หกลูกนะครับในคู่นี้ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับโลโคโมทีฟมอสโกเจ้าบ้านก่อนนะครับนัดล่าสุดเสมอกับรูบินคาซานไปสองประตูต่อสองนะครับไล่ตามตีเสมอด้วยนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องผลงานดีนะครับชนะสองนัดติดที่แพ้ก็แพ้บาลเตก้าเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็ชนะได้นะครับยิงได้เกือบทุกนัดครับมีนัดที่แพ้นัดเดียวที่ยิงไม่ได้นะครับในฤดูกาลปีที่ผ่านมานะครับก็เก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องในลีกนะครับทางด้านของอูราวบ้างครับผลงานนัดล่าสุดชนะ ซี เอส เค เอ มอสโกมา สองหนึ่ง แบบสุดมันเลยนะครับถือว่าทำฟอร์มมาอย่างดีเลยนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็ฟอร์มดีนะครับเสมอกับคริยาโซเวตอฟนะครับกับทางด้านของชนะเนฟซี่ครับ สามศูนย์ นะครับฤดูกาลที่ผ่านมาก็เปลี่ยนผันเปลี่ยนผู้เล่นกันค่อนข้างที่จะเยอะครับสำหรับอูราวนะครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของโลโคโมทีฟมอสโกครับเปิดราคามาแพงครับที่ครึ่งควบลูกน้ำเต็มนะครับทางด้านของอูราวอยู่ที่น้ำขาวสกอร์สูงไปกันที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำลบสิบเกือบเกือบเต็มนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับโลโคโมทีฟเล่นในบ้านถือว่า ได้เปรียบนะครับแต่นัดล่าสุดดูฟอร์มมาเนี่ยยังไม่ค่อยลงตัวเท่าที่ควรกว่าจะได้ลูกตีเสมอก็มาช่วงท้ายแล้วกันนะครับกองหลังก็ผิดพลาดค่อนข้างที่จะเยอะครับที่เสียประตูให้กับรูบินคาซานนะครับเป็นทางด้านของอูราวมากกว่าครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างมั่นใจนะครับทำทีมมาค่อนข้างที่จะดีนะครับเปลี่ยนระบบใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับหลายคนเลยนะครับสำหรับอูราวนัดนี้ก็น่าจะมีความหวังนะครับที่จะไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีราคานี้ครับสวยนะครับไม่หูแหว่งก็กินเต็มนะครับขออนุญาตรองไปที่อูราวครับราคาครึ่งคุบลูกครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทีมเต็งแชมป์ในรายการนี้อย่างเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของอามัดกอสนี่นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางด้านของอามัดครับชนะได้ในเกมเยือนด้วยนะครับสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เสมอในบ้านของกอสนี่นะครับ ศูนย์ศูนย์ เซนิตเคยชนะได้ก็ย้อนไปปี สองพันยี่สิบสอง ที่ไปเยือนครับชนะได้ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะได้ในบ้านก็กินแฮนดิแคปมาได้ด้วยนะครับ สามหนึ่ง แล้วก็ สี่ศูนย์ คู่นี้เจอมา สิบ นัดครับเซนิตชนะไปสามหนักไปทางด้านเสมอนะครับส่วนมากเสมอกันทั้งหมดนะครับถึงหกนัดแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือนัดล่าสุดนะครับเปิดตลาดสิบนัดเซนิตทำเงินไปได้แค่สามนัดครับเจ้ากันไปหนึ่งนัดแพ้ถึงหกนัดนะครับยิงไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปเท่าไหร่นะครับทางด้านของเซนิตในการเจอกับทางด้านของกอสนี่สกอร์สูงสี่ครับสกอร์ต่ำหกแต่นัดล่าสุดสกอร์สูงนะครับช่วงหลังลีกของรัสเซียนะครับก็ยิงกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผลงานบ้างนะครับส่วนตัวของเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็อุ่นเครื่องเสมอกับเฟเนบาเช่ไป ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นชนะทางด้านของบาคูมา สามหนึ่ง ในการอุ่นเครื่องนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับปิดฤดูกาลเนี่ยชนะเฟอ่าชนะเฟเคิลไป หนึ่งศูนย์ ชนะทางด้านของสปาร์ตักมอสโกชนะดินาโมมอสโกชนะอูราลนะครับ สองศูนย์ ที่เสมอก็เสมอกับคลาสโนดากับดินาโมมอสโกนะครับผลงานในบอลถ้วยก็ถือว่าดูดีนะครับเก็บชัยชนะได้เรื่อยมาครับทางด้านของอาเมดบ้างนะครับผลงานนะครับนัดล่าสุดในแพ้ให้กับคลียาโซเวตอฟคาบ้านะครับสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นฤดูกาลที่แล้วนะครับเสมอกับคลาสโนดานะครับมาดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของเซนิตครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดแล้วก็แพงเหลือเกินนะครับอยู่ที่ลูกครึ่งครับน้ำเต็มเกือบเต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า สกอร์สูงทะลุไปสามลูกเต็มเลยนะครับน้ำลบสิบด้วยนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับในบ้านของเซนิตนัดนี้เนี่ยเปิดนัดแรกก็น่าจะต้องเอาแล้วครับสามแต้มในมือนะครับเจอกับกอสนี่แบบนี้นะครับช่วงนี้ก็เป็นทางด้านของเซนิตครับฟอร์มประทับใจพอสมควรครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะขาดมาได้ทีเดียวนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเจ้าบ้านเซนิตลุ้นเม็ดที่สองน่าจะมีลุ้นมากกว่าที่จะไปรองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เซนิตเซนต์ปี เตอร์สเบิร์กครับเบิกตังกันเต็มๆครับคู่นี้ต่อที่เซนิตครับราคาลูกครึ่งครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับวันนี้ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดสี่คู่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลาใน YouTube Channel นะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางในช่องทางธรรมชาตินะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้ใน ไลน์แอดของเรามารับทัศนะเพิ่มเติมมารับทีเด็ด วี ไอ พี นะครับบอลสเต็ปบอลเต็งนะครับมีครบทุกรสชาตินะครับใน ไลน์แอดของเรามาจังหนับรับตังกับเราได้นะครับใน ไลน์แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับเหลาร้อยหลาคิดถึงที่เด็ดครับคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลาสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ